ทุกคนครับทุกคนคิดว่าผมอยู่ไหนกันเนี่ยดูดิสองข้าง มีแต่ป่ากับป่า โอเคอันดับแรกเลยก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับออมวิเชียรบุรีครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอเทพสถิตนะเดี๋ยวเราไปเช่าพระกันที่อำเภอเทพสถิตพอดีนัดพี่เขาไว้จะเช่าพระเครื่องนะครับก็จะเป็นพระย่อยพระหลวงพ่อคูณหลากหลายเลยหลากหลายรุ่นเลยนะครับพอดีเรานัดดูกับพี่เขาไว้ประมาณเที่ยงนะตอนนี้ก็จะเกือบเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าพระที่เราได้เนี่ยจะเป็นยังไงกว่าจะถึงก็ผ่านไปหลายป่าอ้อยป่ากล้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่กูมาเช่าพระหรือกูมาให้เขาปล้นมันเนี่ย ทำไมบูการ์ดมันได้อะไรเพิ่มเป็นพิเศษ
มันสะสมแค่
แล้วแต่
อ๋อ
ไม่ก็แล้วแต่
เยอะไหมครับเนี่ยวันนี้ อ่ะขอดูเลยครับ ราคายังไงครับ
ก็ จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวส่วนเรื่องราคาออมไปไหวไม่ไหวคุยกัน
ครับ
เพราะว่าก็เข้าใจนะเพราะว่าออมไปต้องเอาไปได้
อันนี้ซื้อมาจากผมเหรอ
ของออมจะมี2 ชิ้น1 2 ชิ้น
อ๋อ อันนี้อ่ะ
3 ชิ้นใช่ละ
สามชิ้น อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้8,000นี้4,000รู้สึกว่า
อันนี้7,000เนาะอันนี้3,000อันนี้7,000พี่ เนาะ อันนี้พี่เอาตามราคานี้เลยเหรอหรือยังไง
ครับผม
เราให้ผมต่อเอาใช่ไหม
ครับผมเปิดราคานี้แล้วก็ออมจะเอาไปไหวยังไงก็คุยกันพูดง่ายราคาทุนผม
ครับ ครับ
แต่ผมไม่ได้บวกกำไรเลยนะเคสนี้ผมไม่ได้บวกกำไรคือว่าผมต้องการ ระบายของออกแล้วก็ทีนี้ผมเข้าใจว่ายุคปัจจุบันราคาพระมันไปยังไง
ครับ
แต่ออมจะรู้ดีกว่าผมเพราะออมอยู่กับพระทุกวันออมจะรู้ว่าราคารุ่นนี้มันไปไงออมเอาไปเท่าที่ออมไหวแล้วคุยกันว่าโอเคไหมแค่นั้นเอง
อันนี้11โอเคไหมพี่
โอเค11จบไป
ครับ
โอ้
อันนี้6
ป๊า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 ใส่แมสแล้วกล้องไม่โฟกัสหน้า <laughs>
หล่อพี่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะต่างจังหวัดอะ
อืม
6,000
อ่า
6,000บล็อกอะไรอะ อันนี้ล่ะ
อันนี้6,500อันนี้มีจาน
คู่นี้10,000ได้ไหม
ตัวนี้หมื่น
เครื่องดื่มได้แล้วน้องแก้มไปเอามาลูกทีละใบนะทีละแก้วนะ
ก็ไปหยิบมาไปพี่ให้พี่เขามาส่งก็ได้
อ่ะโอเคทีนี้จบหนึ่งนะ
ครับ10,000อันนี้ถ้าสวยผมซื้อ10,000แต่อันนี้สภาพ
พอไปได้
ไม่สวยแล้วพี่
ดันเข้าไป
อันนี้ซื้อได้6,000ครับ อันนี้
อ๋อพี่คะกาแฟค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เอาหลอดให้เอาลง
ขอบคุณครับ
อันนี้ซื้อได้ ซื้อ6,500แล้วกันพี่อันนี้
อืม
ครับ อันนี้ก่อนมาลูก
อันนี้จบนะ
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ที่หลังนะพี่นะครับ มีหลักอีกใช่ไหมโอ้
นี่อันนี้เนื้อเงินแต่ว่า
โอ้เพชรน้ำเอก อ๋อนี่เพชรน้ำเอก อันนี้สัก2,500ได้ไหม ครับ
จะมาเลยไหมเนี่ย
คู่นี้3,000
ไปจบ
พระใหม่นะพระใหม่
โทษจ้ะ
พระใหม่ก็
นี่จะเป็น เลขตองว่าเลข
สี่ ผ่านก่อนได้ไหมอันชุดนี้
ผ่าน
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วถ้าที่นั้นผ่านละเอียดยิบเลย
หมดแล้ว
อืม
<laughs> ย่อยยิบเลย
อ่า
ไหนมา โอ้
ชุด100
ละเอียดยิบเลย ห่วงพี่แกตก
อืม แม่ทำงานอยู่ค่ะ
แม่ทำงานอยู่รอแป๊บ
แก้ม
ยิบเลยพี่ย่อยยิบเลย อันนี้5,000ไปพี่
ได้
ได้ไหม
ไปโอเค ง่ายๆ ออมเอาไปแล้วออมไปไม่ได้ไม่รู้จะเอาไปทำไมฮะก็ต้อง มีช่องต้องมีมุมไป
ครับผม อันนี้องค์ละ1,000ไปพี่
2,000
ครับ2,000
ตีคืนไปมั้ย
องค์ละ1,000แล้วกัน
โอเค2,000
ครับ ตรงนั้นแถม
อ่ะ
<laughs> โอ้ยพี่ผมพูดเล่นไม่เอา พูดเล่นพูดเล่น
1 2
ป้าเอาขึ้นวาง
24,000
เอาขึ้นวางเดี๋ยวแพนกล้องไป
อ๋อนี่นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังคิดตังค์นะครับ
อ้าวทิ้งถ้วย
มาเดี๋ยวผมตรวจให้แป๊บ 107,200
โอเคส่งมาเลย
ได้107,200
107,200
พี่เอาองค์นั้นมาเดี๋ยวผมให้เพิ่มไปเป็น110,000จบไม่ต้องแถมครับผม เป็น110,000เนาะ
ครับผม
โอเค ปัดไปเลยปัดเป็น 110,000ไปเลยครับผมโอเคครับ
โอเค
ผมโอนไหมพี่โอนไหม
โอนก็ได้
โอน เช่าพระจนไม่มีตังค์ใช้จ่ายแล้วผมอะ
โอ้ยอย่างออมไม่มีแล้วผมจะอยู่ได้เหรอ
<laughs>
ไม่ เนี่ยเพราะโควิดอยู่เนี่ยถึงได้ออกมาขนาดนี้เนี่ย
ครับ ก็ขอให้หมดช่วงโควิดไปเร็วๆแล้วกันนะ
มันกระทบกัน
ครับ
ทุกวงการฮะ
110,000เนาะนะ
ครับ โอเคเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปคู่กับพี่ออม
เอาได้ครับพี่
โอเคอ่ะป๊าป๊าปิด
เอาพี่
กล่อง
เช็คยอดแล้วใช่ไหม
เช็คยอดเข้าแล้ว
เข้าแล้วเนาะโอเคครับ
เรียบร้อย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปคู่กับพี่เขาแป๊บหนึ่งถ้าใครมีก็ส่งไลน์มาแบบนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา เช่า แบบนี้เลยนะครับก็ ถ้าใครมีก็อย่าลืมแล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เช่าพระแบบนี้แหละให้พี่ๆได้ดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ